เกียรติสวัสดีค่ะ เกียรติสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเนาะมื้อนี้นะคะเฮาก็สิมาตามนะคะ แนวทางนะคะของพ่อสีเลขวิ่งนะคะ เลขแนวทางของพ่อสีนะคะ เข้าเต็มๆนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้นะคะก็ได้มาตามแนวทางของพ่อสีนะคะ ที่อยู่สวนยางนะคะ นี่ละค่ะ ตัวเลขของพ่อสีนะคะ ที่ให้มานะคะ เข้าเต็มๆเลยนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะนะคะ เดี๋ยวเราสิได้เข้าไปสอบถามคุณพ่อสีนะคะว่า วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะพ่อสีเพิ่นจะให้ตัวใดย้ำตัวใดเน้นตัวใด เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามพ่อสีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าพ่อสีจะให้ตัวใดเนาะคะเนาะ
เป็นไงพ่อได้หลายวะครับ
โอ้ยไรเอียงไปถึงเจ้าตัวตดหน่อยเดียวบ่กลับเลขแม่ซื้อเลขนั้นมันไม่ตะวันผู้มาขายเลขแม่
ซื้อเก้าหนึ่ง
ครับปาด
ซื้อเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ด
ปาดคือจังพ่อบอกอะเนาะเลขท้ายรถเนาะ
อ่า
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
มัน มันมันฝันที่ฉันว่ามันต้องถือ
ครับ
คิดว่ามันต้องถือเว้ย
ครับ
เลขเลขมันบ่เคยออกตัวกลับดิ
อ๋อนะครับ
บ้านนี้เฮ็ดจังไดมากลับได้จังไดสิดีสิ
ครับ
บ้านก็มันมันออกจัง ออกตรงๆมันก็ถึกสามตัวด้วยหรอกห้าเก้าหนึ่งรู้หรอเนาะ
ครับ ของพ่อซื้อหาเก้าหนึ่งเนาะ
อ้าห้าเก้าหนึ่งแม่
มันออกหาหนึ่งเก้า
อ่าดีทั่วว่ะ
นะครับ ครับฟ้าเป็นแต่เสียดายเดี๋ยวพ่อ
ห่วย เรียกออกมา มันคือมันเสียหลักกันที่เขาบักจึงว่ามัน
ใครก็ขออยู่ดอก
ครับ
โอ้ยโอ้ย
ได้ยินแต่ยังบ่ได้
เพราะว่าบัดนี้เลข ก็เลยบ่บ่กล้าดับเพราะว่าสูตรสูตรทับมันมีอยู่แต่ว่าบ่บ่เอาให้
อืม
ครับ
อ่า
บ่กล้าดาวเลยวะ
บ่บ่
นะครับ
สูตรทับมันต่างหากเลยบ่บ่ได้เกี่ยวกับกับคือเลขห้าก้อนนี่
ครับ ครับ
สูตรทับมันมีอยู่แต่ว่าบ่ให้ผู้ใดเขาก็มาขอซื้ออยู่แต่ว่าบ่เอาให้
ครับ
อืม
อันนี้ก็บ่ให้บ่พ่อนี่
ดับแท้แน่นอนเลย
<laughs>
เออ
อืม
เอา
อืม
ไม่ผู้ใดว่าเก่งกะยา
เออว่าดู
ฮะ
เอาว่าบ่ได้เรียกมันมีหลายตัวสุดับอ่ะ
ว่า
ครับอ๋อ
อ่า
บ่เป็นหยังพ่อ เอาสูตรที่มันจะออกนี่ล่ะเนาะพ่อเนาะ
อ่าเออ
ว่ามันดับตัวเดียว
นะครับผม
อ่า
ไอ้งวดวันที่หนึ่งนี่ได้แล้วบ่พ่อ
ปาด โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
เอารถน้ำมันมาพี่แม่
ครับ
ว่าตัว
คุณแม่ เพิ่นบอกว่าคุณพ่อไปสวนยางในใดหั่นก็เลยถือเป็นโอกาสดีพ่อเพราะว่าอยู่ในบ้านก็มีเปิดเพลงดังนะครับ
อ่า ถือ
จะจะขายของ
อ่า
พระเจ้ามาขายของพอเปิดเพลงดัง
เออ
ท่วมตลาดอยู่
ถือที่หลงวันนี่คือ
ครับ
ฝันดีครับ
เอ้าฝันแล้วบ่พ่อ
เช็ดเรียกออกมาฝันเลยแม่
เออ
อ๋อหลังจากคำนวณแล้วเนี่ยบ่พ่อแล้วก็
เออ
ว่าเมื่อคืนนี่
ฝัน ครับ
ฝันเลย
อ๋อ
อืม
ฝันว่าอย่างไรพ่อ
ว่าดูพวกฝันว่าไป ลงเรือขี่อยู่ในมหาสมุทร
ครับ
ขี่โอ้ย คือบังลูกมาหมดเสาไปยังกับกูเนาะ
ครับ
โอ้ย ถือกันเนาะวัดว่าซั่น
โอ้มื้อเช้านี่เลี้ยงปู่ความวันพุธเนาะพ่อเนาะ
อ่า เออเลี้ยงปู
ครับ
เพราะว่า
ฝัน ฝันดีอยู่ดิห่ะ
เพราะว่า
ตามแต่คิดเรื่อง
มันได้บาเพิ่นไว้แล้วฝนตกน้ำเขาเลยไปบาตะปู
อืม อืม
ครับ
เออเลยปูเอ้ยอย่าให้มันตกน้ำเขาลูกหลานเด้อว่าซั่นไปบา
อืม
ครับ
ไปเศร้าจนปวดเลย
อืม
มันบอกเขาจะแตกนอดซ้ำพี่แม่
ครับอืม
อืม
เศร้าเลย
ครับ
อืม
ก็เลยไปเลี้ยงเพิ่น
อ๋อ ไปแก้บนเรียบร้อยแล้ว
ว่าว่าจะเลี้ยงจะ เออว่าจะไปเลี้ยงจะพุ่นละมันบ่ทันมันบ่มีเวลาว่างจักเทื่อเนาะ
ครับผม ครับ
อืม
อ๋อฝันส่ำนั้นบ่พ่อ
ว่านี่ อ่า
อืม
คิดว่าถือดิเขาเขาเลยเลขงวดนี้
ฝัน
อืม
ฝันดีอยู่
ครับผม
อ่า
นี่ครับพี่น้อง
อืม
ให้เบิ่งกันอีกรอบนะครับผม วิ่งพ่อสีจับคู่ให้เข่าพร้อมนะครับ ต้อนรับปีใหม่เลย
อืม
นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งงวดต่อไปเลยเนาะพ่อนะ
อ่าอ่า
ครับผม เดี๋ยวถามฝันอีกก่อนฝันตำนั้นบ่พ่อ
เออฝันเส้นมันละ
อ๋อ ลงเรือไปมหาสมุทรซื่อๆ
อ่า ว่า
ไปหาป่าเดี๋ยวครับผม
ถือดิ เขาเรียกไปเรื่อยๆมันเคยฝันอย่างที่ถือดิ
อ๋อฝันนะสิ หลังจากคำนวณแล้วกับฝันเนาะพ่อเนาะ
ดี อ่าอ่า
อ๋อ
ดีบ่ดีก็มันจะเข้าร่างเข้าบนกับวงจัก
ครับผม มาเบิ่งไปนำกันพี่น้องเดี๋ยวคุณพ่อเขียนให้เบิ่งนะครับ
อ่า
ล่างบนก็ต้องเบิ่งตัวเลขก็นั่งถึงว่าจักว่ามหาสมุทรนี่มันตัวใด
ครับ
เดี๋ยวเมียเบิ่งอยู่เนี่ย
บ่ บ่บ่ว่าแต่ฝันดีจริงๆ
อืมฝันดีอยู่คัน
มันจักมันจะมาจังได๋
คันได้ลึกที่เลี่ยนั่นฝันดีเยอะ
อุปกามาบ่ล่ะ
เอามาพ่อ
เออเออ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม
มันจะสีแดงครับผม
ครับ เดี๋ยวเอาที่นะครับพ่อ
สีแดงเราไม่ค่อยเห็นชัด
สีน้ำเงินก็ได้พ่อนี่
เออ
ตัวนี้ครับผม
สีแดงตัวยังเห็นค่ะ
เดี๋ยวจัง บ่จังสีแดงวงกลมครับ
เอานี่ละเอานี่ละ
อืม
เออ
เพราะสีแดงมันจะวงกลม
ครับ มาหอดสวนยางเลยพี่น้อง สวนยางของคุณพ่อก็หลายหลาย
อืม
<laughs> นะครับ ในบ้านเพิ่นเปิดเพลง มีตลาดนัด สามบ่พ่อ
ตามสั่ง
สอง สาม
สี่
สี่
คืออยู่ดอก อ่า
สี่หนึ่ง
อืมอันนี้เปิดหางเงาเปิดหางมือ
บ่เป็นหยังพ่อ
เดี๋ยวนอนหน้าเขียนไม่ก็ได้ดอก
สี่แปด สี่เก้า
อืม
สามแปด
สามแปด สามหก
เนี่ยอีกถึงแล้วมัน
สามห้าบ่ ถามซื่อๆหรอก
สามห้า อีกตัวนึงเนาะเขียนไว้เนาะ
มันสองแปดแล้วเหรอ
เดี๋ยวคิดมันกัน สองแปดสองหกเลย
ครับ
แค่นั้นคือกันเด้อ
นั่นแหละมันมันจะบอกคือกับมันลืมตัวนี้แหละ
อืม
ครับ
สองหกคือสองแปดนี่แหละมันมันมีสองตัวนี่
อืม
ครับ เขียนทั้งสองหกทั้งสองแปดก็ได้พ่อ
มันหลายตัวโพด
มาเจอมา
ครับ
คิดว่าจะจ่อเลขสี่ตัวนึงเรียกงวดนี่
เออ
ครับ
คิดว่าจะจ่อสี่ตัว
อ๋ออันนี้เอาไหมาแบบนี้ก่อนเต็มเต็มก่อน
บ่บ่ เออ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 
อืม
เอาเอานี่เต็มก่อนเอา
ครับผม
มันจะเอาไหม
อืม
ตามนี้แล้วพอเนาะ
อืมอืมเออเอาตามนี้แหละ
นะครับผม
โต
เอาสามนี่คือจับคู่หน่อยคู่เดี๋ยวพอตัวเด่นไหม
นะ มันมี
ครับ
อันนี้ก็สี่
ครับสี่สามตัว
สี่สามตัวสามอืม
สามสองตัว
อืม
สองตัวเดียว
อืม
นะครับ
สองตัวเดียว
อืม แต่ว่าเด่นที่สามนะพอเนาะวิ่ง
เออเล่นสาม
วิ่งเด่นที่สามเด้อนะครับผมเดี๋ยวตอนหน้าลอกให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับลอกจากตัวที่คุณพ่อเขียนนี่แหละ
อืม
สี่หนึ่ง นะพอเนาะ
เออ
สี่แปด สี่เก้า แล้วก็ สาม แปด สาม หก แล้วก็สองแปดนะพอเนาะ
อืมอืม
สองแปดเอานะครับพี่น้อง ลอกให้เบิ่งกันไม่แบบชัดๆเลยนะครับ วิ่งที่สามนะพ่อ
อืม
ตัวเด่นนะครับผมเลขวิ่งของคุณพ่อนะครับงวดที่ผ่านมาเข่าตัวร่องนะครับนะพ่อเนาะ
อืมอืม
หนึ่งกับเก้าจับคู่เข่าความพี่น้องนะครับงวดนี้คุณพ่อกระจับคู่ให้คือเก่านะครับผมมีหกคู่หกจุดสี่หนึ่งสี่แปดสี่เก้าสามแปดสามหกสองแปดนะครับแล้วก็คุณพ่อกับฝันพร้อมนะพ่อ
เออ
ฝันดีพร้อม
ก็ ถ้าพ่อได้อยากวิ่งวิ่งเลยสาม
ครับวิ่งเลยนะพ่อ
วิ่งเลย วิ่งสามเลย
อ๋อ ครับผม
อืม
วิ่งสามนะครับผม
วิ่งสามเลย
นี่ครับพี่น้อง เด่นที่สามขันผู้ใดบ่มักตัวที่คุณพ่อจับคู่ให้นะครับ เอาไปจับคู่เอาเนาะพ่อเนาะสามเนาะ
อืม เออเออ
นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องนะครับอย่าลืมเขียนงวดวันที่ งวดวันที่หนึ่งกุมภาด้วยนะพ่อเนาะ
อืม
หนึ่งกพ สองห้าหก หกนะครับ แคปหน้าจอไปเลยนะครับพี่น้อง วิ่งสามนะครับตัวร่องสองกับสี่จับคู่ให้ทั้งหมดนะครับ หกคู่หกชุดสี่หนึ่งสี่แปดสี่เก้า
อืม ไม่ก็แล้ว
สามแปดสามหกสองแปดนะครับพิจารณาเป็นแนวทางพี่น้องนะครับตามที่คุณพ่อบอกในคลิปนะครับความฝันของคุณพ่อเพิ่นบอกว่าคันฝันแบบนี้เลขเข่า แน่นอน
คันคันว่าเขา เรียกงวดนี่
ครับ
สี่แปดกับสามหก
ครับ
นี่บ่บ่ต้องมาถามอีกเลยบัด นี่
<laughs> แม่นบ่พ่อ
อ่า นี่สองตัว
ครับผม เอานะครับเดี๋ยววงกลมให้พร้อมนะครับ
อ่า เออมาตามอีกมันจะซ่อนอีกคือวังหนึ่งเห็นบ่
ครับ
เออ
อ๋อเด่นให้ตองวดเลย
นี่
เด่นให้ตองวดเลยพี่น้องนะครับ ขันมาถามอีกมันอาจจะเคลื่อนมาเป็นตัวนี้
เออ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 มันจะเคลื่อน
นะครับผม
มันจะเคลื่อน
โตเข้ามาคุณดิ
เออ
สามแปด
ค่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้โชคมันกันสุขสุขคนกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ